จะซื้อขายหุ้นต้องทำอย่างไร เมื่อบัญชีซื้อขายหุ้นได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มซื้อขายหุ้นกันเลยครับ ก่อนอื่นจะต้องโอนเงินเข้ามาที่บัญชีก่อนจะส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นได้สำหรับวิธีการโอนเงินเข้าบัญชี หรือพอร์ตลงทุนหุ้นนั้น แต่ละโบรกเกอร์อาจมีวิธีแตกต่างกันไป ทั้งการบริการโอนเงินโดยหักบัญชีธนาคารอัตโนมัติ หรือบริการโอนเงินผ่านช่องทางของธนาคาร จำนวนเงินที่ต้องโอนเข้าพอร์ตก็ขึ้นอยู่กับประเภทของบัญชีที่เราใช้ บัญชี Cash Balance คือโอนเงินเข้าพอร์ตเท่าไหร่ ก็สามารถซื้อหุ้นได้ตามจำนวนเงินที่โอนเข้ามา ทั้งนี้จะไม่เกินวงเงินสูงสุดที่นักลงทุนได้รับ บัญชี Cash Account คือโอนเงินเพื่อวางหลักประกัน 20% ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติ ก็จะสามารถซื้อได้สูงสุดตามวงเงินที่ได้รับอนุมัติ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้รับอนุมัติวงเงิน 200,000 บาท เราต้องวางหลักประกันเข้ามา 20% ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติ หรือ 40,000 บาท จะสามารถซื้อได้เต็มวงเงิน 200,000 บาทนั่นเองครับ และเมื่อครบกำหนดชำระราคา ในอีก 2 วันให้หลัง เราต้องโอนเงินชำระค่าซื้อหุ้นเต็มจำนวนให้กับโบรกเกอร์ โดยเราสามารถตรวจสอบยอดเงินที่ฝากเข้าพอร์ตได้ผ่านโปรแกรม Settrade Streaming เมื่อล็อกอินเข้าสู่โปรแกรมแล้ว เรามาเริ่มซื้อขายหุ้นกันเลยครับ กดเมนู Buy Sell ที่แถบเมนูหลักด้านล่าง จะพบ 3 เมนูย่อยนี้ ได้แก่ Buy Sell และ Click ดูที่แถบด้านล่างจะเห็นคำว่า Trading Account ซึ่งจะแสดงรายละเอียดบัญชีซื้อขายของเราว่ากำลังใช้บัญชีใดในการซื้อขาย Credit Limit คือวงเงินสูงสุดที่ได้รับ ซึ่งจะไม่สามารถซื้อหุ้นได้เกินวงเงินนี้ หากต้องการขอเพิ่มวงเงิน สามารถติดต่อได้ที่ผู้แนะนำการลงทุน Line Available คือวงเงินคงเหลือที่เราสามารถซื้อหุ้นได้ และ Cash Balance คือมูลค่าเงินสดที่อยู่ในบัญชีของเราณขณะนั้น ซึ่งเป็นมูลค่าที่เราสามารถถอนได้ และเมื่อตรวจสอบวงเงินเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นคำสั่งซื้อขายหุ้นได้แล้วครับ หากเราต้องการซื้อหุ้นให้กดที่ Buy และหากต้องการขายก็กดที่ Sell จากนั้นก็ส่งคำสั่งได้ตาม 4 ขั้นตอนง่ายๆ 1. ใส่ชื่อย่อหุ้นที่ต้องการ 2. ใส่จำนวนที่ต้องการซื้อหรือขาย ซึ่งระบบจะกำหนดให้ใส่เป็น board lot โดย 1 board lot จะเท่ากับ 100 หุ้น และเราจะไม่สามารถใส่จำนวนหุ้นเป็นเศษหลักสิบหรือหลักหน่วยได้ หรือจะเลือกใช้ปุ่มเพิ่ม หรือลดจำนวนหุ้นทีละ 100 หรือ 1,000 ก็ได้ โดยปุ่มสีเขียวหมายถึงเพิ่มจำนวน ปุ่มสีแดง หมายถึงลดจำนวน 3. กรอกราคาที่ต้องการ โดยวิธีดูราคาง่ายๆ คือ หากต้องการให้คำสั่งซื้อจับคู่ได้เร็ว ให้ดูที่ราคาเสนอขาย หรือ Offer ในทางกลับกัน หากต้องการให้คำสั่งขายจับคู่ได้เร็ว ให้ดูที่ราคาเสนอซื้อ หรือ Bid นั่นเอง ซึ่งวิธีการใส่ราคาซื้อขาย หากต้องการขยับราคาขึ้นหรือลง ต้องขยับช่วงราคาตาม price spread ที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดไว้ เช่น หากหุ้นมีราคาอยู่ในช่วง 25-100 บาท เราจะสามารถกรอกได้ทีละ 0.25 บาท ถ้าหุ้นราคา 25 บาท ก็จะขยับได้เป็น 25.25 บาท หรือ 24.75 บาท เป็นต้น โดยใน Settrade Streaming จะมีการคำนวณ price spread ของราคาหุ้นไว้อยู่แล้ว ดังนั้นนักลงทุนจึงไม่ต้องกังวลว่าจะใส่ราคาผิดกฎเกณฑ์ นอกจากนี้เพื่อเป็นการลดความผันผวนของราคาหุ้น นักลงทุนจะไม่สามารถใส่ราคาซื้อขายสูงกว่า หรือต่ำกว่าราคา Ceiling and Floor ที่กำหนดไว้ได้ โดยระบบจะคำนวณราคานี้ของหุ้นแต่ละตัวใหม่ทุกวัน ตามราคาปิดในวันทำการก่อนหน้า 4. ใส่พิน หรือรหัสลับส่วนบุคคล เพื่อยืนยันการส่งคำสั่งซื้อขาย หลังจากนั้นระบบจะขึ้น pop-up มาให้เราตรวจสอบรายการอีกครั้ง หากถูกต้องแล้วก็กด Confirm เพื่อส่งคำสั่งทันที วิธีการยกเลิกคำสั่งซื้อขายทำได้โดยการกดเข้าไปที่เมนู Portfolio และกดที่แถบ Order จะเห็นคำสั่งซื้อขายหุ้นที่เราส่งไปทั้งหมดในวันนั้น จากนั้นกดที่ Cancel Order เลือกคำสั่งที่ต้องการยกเลิก แล้วกด Cancel อีกที ทั้งนี้ทั้งนั้นคำสั่งที่จะยกเลิกได้ ต้องเป็นคำสั่งที่ยังไม่ถูกจับคู่เท่านั้น หรือหากต้องการแก้ไขข้อมูลจำนวนหุ้นหรือราคา ก็กดที่ปุ่ม Change แล้วใส่รหัสพิน และกดยืนยันอีกครั้ง เท่านี้คุณก็จะสามารถซื้อขายหุ้นได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้ว ง่ายๆ แค่นี้ไม่ว่าจะมือใหม่แค่ไหน ก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นแบบออนไลน์ ด้วยตัวเองได้อย่างมั่นใจแน่นอน